ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ตอนนี้ผมเลี้ยวขวามาแล้วนะครับเพิ่งติดที่แยกลำสาลี นะครับแยกนี้เนี่ย ถูก ตั้งชื่อนะฮะ ตั้งฉายาไว้ว่า แยกลำสาหัสนะครับก็คือรถจะติดมาก ยิ่งมีการก่อสร้างนะฮะรถไฟฟ้านะครับ ถนนก็หายไปเลยหนึ่งเลนนะครับ ก็ยิ่งติดหนักเข้าไปอีกนะครับ ตอนเช้าก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นชั่วโมงเร่งด่วนนะครับรถก็จะเยอะมาก ถ้าดูจากปริมาณรถนะครับตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่ากำลังจะกลับมาเหมือนเหมือนเดิมแล้วนะฮะ ข้างหน้าผมไม่กู๊ดวิวเท่าไหร่นะครับเพราะว่า วิ่งตามรถขยะมาตลอด <laughs> เนี่ยก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าเขาจะเลี้ยวซ้ายหรือเปล่าเขาก็เลี้ยวซ้ายด้วยนะฮะ เดี๋ยวข้างหน้าก็มีหญิงแยกนะครับ เดี๋ยวดูว่าเขาจะไปทางไหนนะ วันนี้แดดจัดมากพี่น้องครับค่อนข้างจะร้อนนะฮะแต่ตอนเช้าหนาวนะครับ ตอนเช้าหนาวนะฮะ วันนี้คิดว่ารถ นะครับบนถนนจะเยอะนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับสำหรับงานรับใช้นะครับตั้งแต่เช้าจรดค่ำ นะที่ผมเองก็มีโอกาสรับใช้เต็มเวลาในในส่วนของโซเชียลมีเดียนะครับ ก็การกลับไปตรังที่ผ่านมานะมีโอกาสได้ไปที่หาดใหญ่ด้วยนะครับแล้วแวะสุราษฎร์ด้วย นะครับ ก็กำลังตื่นเต้นอยู่กับการทรงนำที่มาจากพระเจ้านะครับ เพราะบางทีก็เตือนว่าอย่าคุยอวดถึงวันพรุ่งนี้นะฮะผมเองก็ดูว่าพระเจ้าจะนำยังไงต่อไปนะครับ แต่ที่รู้ๆคือขอบคุณพระเจ้านะครับ ที่ผมจะลงไปลุยงานรับใช้ทางภาคใต้นะฮะ ก็มีโอกาสประสานงานกับคริสตจักรที่กันตังนะครับ ที่จะมีโอกาสจะไปร่วมรับใช้นะครับแต่ไม่ได้เต็มเวลานะครับอาจจะเป็นบางเวลาเพราะว่าผมมีงานพันธกิจที่ต้องวิ่งงานนะครับ หลายๆพื้นที่นะ ไม่ว่าจะเป็นที่หาดใหญ่ก็ดีที่สุราษฎร์ก็ดี ภูเก็ต นะครับกระบี่นะครับ และที่กำลังลุ้นอยู่นะฮะเพราะว่าไม่บังเอิญมีนะครับเพราะว่าก่อนกลับเนี่ยผมมีโอกาสได้รู้จัก นะทำความรู้จักนะครับ กับน่าจะเป็นรองผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ช่องสิบเอ็ดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับท่านเองก็อยากให้ผมไปช่วยอบรมนะครับทีมงาน ก็เลยอธิษฐานพระเจ้าว่า ถ้าเป็นไปได้นะเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้านะครับก็มีโอกาสจะได้ผลิตรายการคริสเตียน นะครับแพร่ภาพผ่านช่องสิบเอ็ดนะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่การทรงนำที่มาจากพระเจ้านะครับผมเองไม่สามารถไปกะเกณฑ์อะไรได้นะครับ เพราะว่า วันกลางเดือนมกราพี่น้องครับผมจะลงทางภาคใต้ นะก็ ผู้รับใช้นะครับอาจารย์หานก็บอกว่าให้แวะที่สุราษฎร์ธานีก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าจังหวัดตรังนะครับ เพราะท่านเองก็อธิษฐานเผื่อผมอยู่เหมือนกัน นะก็ต้องรอดูว่าพระเจ้าจะทรงนำอย่างไรนะครับ ในงานรับใช้นะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แต่อยู่ที่ไหนก็เราก็รับใช้พระเจ้าพี่น้องครับตามของประทานเนี่ย การที่ผมเองไม่สามารถที่จะรับใช้เต็มเวลาที่ใดที่หนึ่งได้เพราะว่างานผมส่วนใหญ่เนี่ยพี่น้องครับก็จะต้องเดินทางไปเทศนาด้วยไปอบรมด้านโซเชียลมีเดียด้วย นะครับเพื่อจะเป็นพระพรกับพี่น้องอีกหลายๆองค์กรหลายๆคริสตจักรนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สุดแล้วแต่นะครับแผนงานของพระเจ้านะฮะ พอพระเจ้าตรัสว่าอะไรครับเรารู้แผนงานที่มีไว้สำหรับเจ้าใช่ไหมครับเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพเพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้านะครับ โดยความคิดของเราก็อาจจะมีอะไรหลากหลายนะครับที่เราคิดที่อยากรับใช้พระเจ้า นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพระคัมภีร์ก็เตือนเหมือนกันใช่ไหมครับว่า นะครับแผนงานและดวงความคิดเป็นของมนุษย์นะครับแต่คำตอบของลิ้น มาจากพระเจ้าเพราะฉะนั้นคำตอบของลิ้นก็คือการอธิษฐาน นะครับเราเองก็ต้องอธิษฐานนะครับ ไม่ใช่คิดเองเออเองสรุปเองทุกอย่างพี่น้องครับ ก็ต้องอธิษฐานขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้านะครับและดูว่าพระเจ้าจะทรงนำอย่างไร นะครับในงานรับใช้ของเราก็ดีในเรื่องครอบครัวก็ดี นะครับ เมื่อเราโฟกัสไปที่ประโยคที่ว่าอยู่เพื่อพระคริสต์พี่น้องอันนี้สำคัญนะฮะ เหมือนกันเรามีครอบครัว ก็ต้องถามว่าครอบครัวเราเนี่ยอยู่เพื่อพระคริสต์หรือเปล่า เราทำธุรกิจ เราทำธุรกิจเพื่อพระคริสต์หรือเปล่าใช่ไหมฮะ คือทุกอย่างเนี่ยมันต้องตั้งคำถามว่าทุกวันนี้ที่เราดำเนินชีวิตในแต่ละวันพี่น้องครับ เราทำเพื่อพระคริสต์หรือไม่ นะครับ หรือเราทำเพื่อตอบสนองความต้องการเนื้อหนังของเราเอง นะฮะ มีความโลภอยากจะได้อยากจะมีและอยากจะเป็น อันนี้ลำบากแน่นอนพี่น้องครับ งานผมทุกงานก็เหมือนกันพี่น้องครับ เพราะว่าโดยความคิดของผมนะฮะเราอยู่อีกกี่วันเราไม่รู้เลยนะพี่น้องครับ ถูกไหมฮะ เราจะมีชีวิตอยู่อีกกี่วันเราไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้น ในช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่ในช่วงที่ยังทำอะไรต่อมีอะไรได้เยอะแยะพี่น้องครับก็ควรรีบทำ นะ ทำอะไรที่มันสามารถตอบสนองนะครับต่อน้ำพระทัยพระเจ้านะครับไม่ใช่ปล่อยเวลาทิ้งไปวันๆ บางครั้งผมก็เสียดายบางคนนะครับ ที่ปล่อยเวลาทิ้งไปกับสิ่งที่ไม่ได้ก่อประโยชน์แล้วก็ในงานของพระเจ้าเลยนะ อันนี้ผมต้องติงนะครับพี่น้อง เพราะว่าพระเจ้าเฝ้ามองดูเราอยู่ทุกวัน นะครับ บางคน นึกอยากจะได้อะไรถึงจะหันมาหาพระเจ้า ขอพระเจ้าอย่างนั้นบ้างขอพระเจ้าอย่างนี้บ้างนะครับ แต่พระเจ้าก็ทอดพระเนตรอยู่ทุกวันเหมือนกันว่า เราเองไม่กระตือรือร้นเลยพี่น้องครับที่จะอ่านพระคัมภีร์ นะครับ ที่จะฉวยโอกาส ทั้งที่บางคนก็มีโอกาสเยอะแยะพี่น้องครับที่จะประกาศเป็นพยานก็ไม่ทำ พี่น้องลองนึกนึกดูสิครับว่า ถ้าส่วนตัวเรามีคนงานแบบนี้นะครับอยู่ในบริษัทของเรานะครับ เราเองจะรู้สึกยังไงใช่ไหมครับทั้งที่เราเองก็ ทุ่มเทเต็มที่พี่น้องครับทั้งเงินเดือนเอ่ยนะฮะ ตำแหน่งบางคนนะฮะมีทั้งรถส่วนตัวมีทั้งบ้านให้ นู่นนี่นั่น แต่งานเป็นไม่ไม่คืบหน้าไม่ทำอะไรเลยพี่น้องครับถูกไหมฮะก็เหมือนกัน การที่พระเยซูคริสต์มาสิ้นพระชนม์ไม้กางเขนนะครับ เพื่อไถ่บาปให้ถือว่าเป็น สุดยอดของสุดยอดพี่น้องครับเพราะว่าคนบาปอย่างเราพี่น้องครับถ้าไม่ได้รับการไถ่บาปพี่น้องครับนรกสถานเดียว ถูกไหมฮะ นี่พระเยซูคริสต์พี่น้องครับ มาช่วยนะครับให้เราทุกคนนะครับ พ้นบาปให้ได้รับความรอดนี่ และทุกคนที่ ได้รับความรอดก็ต้องตอบสนองต่อพระบัญชาพระเยซูคริสต์ พี่น้องครับพระเจ้าทรงเลือกและเรียกเรา ก็เพื่อพันธกิจแห่งการคืนดี ซึ่งเป็นพันธกิจที่ทุกคนต้องทำอยู่แล้วนะครับ โทษนะฮะ ทุกวันนี้อาจจะมีพันธกิจเยอะแยะพี่น้องครับ หลายๆคริสตจักรที่ทำอยู่หลายคนทำอยู่เช่นอย่างเงี้ยผมมีพันธกิจ ในส่วนของโซเชียลมีเดีย นะครับแต่พันธกิจผมก็ต้องนะฮะ สอดคล้องนะครับกับพระบัญชาพระเยซูคริสต์พันธกิจที่ผมทำนะครับโซเชียลมีเดียก็ต้องมีทั้งเรื่องการสอน นะฮะการประกาศ นะครับ สร้างสาวก เห็นไหมฮะ ก็เหมือนกัน พี่น้องก็สามารถที่จะนำพันธกิจของพระเยซูคริสต์นะครับเข้าไปเกี่ยวข้องกับ งานที่ทำอยู่ได้ใช่ไหมฮะ คืองานทุกงานที่เราทำอยู่พี่น้องครับมันก็เกี่ยวข้องกับคนอยู่แล้วเกี่ยวข้องกับสังคม นะครับ เพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนได้คิดพี่น้องครับในเมื่อยังมีชีวิตอยู่ยังมีลมหายใจ ยังพูดได้เดินได้อยู่พี่น้องครับยังมีความรู้ความสามารถมีของประทานที่พระเจ้าให้ ก็ควรที่จะกระตือรือร้นนะครับในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะครับ ตื่นนอนขึ้นมาก็ใช้เวลากับพระเจ้านะครับอธิษฐาน นะทำหน้าที่ปุยหลวงในการเติมฟืนที่ท่านบูชารักษาไฟให้ลุกอยู่เสมอ นะอธิษฐานขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าว่าวันนี้ตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้าจรดค่ำ นะที่ชีวิตเราเองจะเป็นที่ถวายพระเกียรติพระเจ้า ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะมีโอกาสเจอคนที่กำลังจะรอดมีโอกาสประกาศและเป็นพยานทั้งในขณะที่มีโอกาสและไม่มีโอกาส ถูกต้องไหมครับพี่น้อง นี่เป็นคำสั่งพระเจ้านะพี่น้องไม่ได้เป็นคำสั่งของผม แต่เป็นคำสั่งที่มาจากพระเจ้า ใช่ไหมครับ และเราเองก็ต้องสะท้อนถึงผลพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านะครับเพื่อยืนยันว่าเราเป็นคนที่บังเกิดใหม่ในฝ่ายวิญญาณ มันผิดปกตินะพี่น้องท่านบอกว่าเราบังเกิดใหม่ในฝ่ายวิญญาณนะครับ แต่เราไม่สะท้อนนะครับผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าเลยนะครับมันก็เป็นเรื่องผิดปกติ เราต้องระวังพี่น้องครับอย่าไปวุ่นวายนะครับกับการงานเนื้อหนังนะครับ เพราะว่าการงานเนื้อหนังพี่น้องครับ มันไม่มีส่วนนะครับให้เราเข้าสู่แผ่นดินของพระเจ้านะครับ ถ้าพี่น้องไปอ่านในกาลาเทีย บทที่ห้าใช่ไหมครับสิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด หรือพี่น้องอ่านทั้งหมดนะครับพี่น้อง พี่น้องก็จะรู้และเข้าใจเลยว่า ใครก็ตามที่ไปเกี่ยวข้องกับการงานเนื้อหนังพี่น้องครับ อยู่กับการงานเนื้อหนัง คนนั้นจะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้าพี่น้องคิดดูแล้วกันถึงว่าคนคนนั้นเนี่ย จะอ้างว่าเป็นคริสเตียน จะอ้างเป็นผู้รับใช้พระเจ้าก็ตามพี่น้องครับ อย่าลืมว่าพระเจ้าทอดพระเนตรจิตใจของเราพี่น้องครับ เราหลอกลวงพระเจ้าไม่ได้เลยนะคนอื่นไม่รู้แต่พระเจ้ารู้นะ โอเคพี่น้องครับตอนนี้เนี่ยผมมาถึงละนะ ตอนนี้ก็มีรถคันหนึ่งนะครับที่เขาจะจอด ปิดตรงข้างหน้าเลยนะฮะ ออฟฟิศเลยนะครับ นี่ไม่ยอมไปไหนเลยครับ เนี่ยรถมาสด้าคันนี้นะครับ ห้าแปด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 เนี่ยนะครับโอ้นี่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมต้องไปยูเทิร์นออกมาเนี่ยจอดปิดประตูมาหลายวันนะครับ นี่เกิดเราต้องขนของนะครับต่างๆก็จะลำบากแล้วไม่รู้รถใคร ก็ต้องพูดว่า ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะ คือจอดปิดประตูเลยพี่น้อง พี่น้องเรานึกสภาพนะสมมติผมต้องขนของนะ แล้วถ้าจอดอย่างนี้เนี่ยถ้าโดย มารยาทนะครับ ก็ควรที่จะ เขียนกระดาษทิ้งไว้ใช่ไหมครับเผื่อให้เราสามารถที่โทรติดตามได้นะให้เขามีโอกาสมาเลื่อนได้ นะครับ เนี่ยจอดพี่น้องครับปิดตรงหน้าประตูเลยนะฮะ เดี๋ยวคงต้องคุยกับยามนะครับ ใจจริงเราก็ไม่อยากมีปัญหากับเพื่อนบ้านพี่น้องครับ ใช่ไหมครับ แต่ก็อย่างที่บอกไว้นะพี่น้องก็โดยมารยาทใช่ไหมครับ เรายินดีให้จอดพี่น้องครับเพียงแต่ว่า ถ้าจอดแล้วเนี่ยนะฮะ ก็ไม่ควรปิดประตู นะครับอาจจะจอดหลบไปสักนิดนึงนะครับ หรือเว้นช่องว่างนะครับให้เราสามารถมาจอดได้ด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไรพี่น้องครับ แต่ที่เขาจอดทิ้งไว้ตั้งแต่ วันที่ผมมาเนี่ยนะครับ ในวันนี้ก็ยังจอดอยู่เหมือนเดิมนะโอเคเดี๋ยวบ่นไปก็ไม่ได้พระพรนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีนะครับโอเคพี่น้องครับผมถึงออฟฟิศแล้วนะฮะ ขอบคุณพระเจ้านะครับฝากไว้สำหรับคำอธิษฐานด้วยพี่น้องครับสำหรับงานรับใช้ผมในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแช่พรครับพี่น้องครับสวัสดีครับ